ห่วยไอ้ยักษ์
ฮะ
มาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
นอนเองแล้ว
นอนจังไหนคือนั่ง ฮะ
นั่ง
อันนี้นั่ง
นี่ต้องนอน
โอ้อันนี้เกิดคือนอน เมื่อกี้นี่นั่ง
นั่ง
สวัสดีท่านผู้ชมเลยติ
สวัสดีครับ
ช่องหยังล่ะ
ช่องมักม่วน
มักม่วน channel สวัสดี FC สุผู้สุคนเด้อค่ะ กะก่อนอื่นก่อนสิชมคลิป ม่วนๆของเฮา กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
คอมเมนต์มาหายักษ์ชัยนะเด้อ
คอมเมนต์มาหายักษ์ชัยนะเด้อ
ว่างแม่นบ่มื้อนี้
ว่าง
ว่าง คือบ่มีผู้สาว
ผู้สาวบ่มี
ผู้สาวบ่มี ขึ้นมักสาวใดอยู่
เอาว่าสิไปเอิ้น ถามมิ่นอยู่
สาวมิ่น สิไปเอิ้นสาวมิ่น เอิ้นมาเฮ็ดหยัง
ฮะ
เอิ้นมาเฮ็ดหยัง
เอิ้นมานั่งเล่น
<laughs> อีหลีว่ะ นั่งเล่นซื่อๆเนี่ย
นั่งเล่น
ไปดู ไปเอิ้นเขาดู เขาสิมานำบ่เนาะบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ไปเอิ้นสาวมิ่นมานั่งเล่นว่าซั่น จักสิมานั่งเล่นหยังแล้ว พู้นน่ะ เอิ้นแม่
สาวมิ่น
ใครเนาะที่มาเรียกอยู่แถวนี้นี่
คนหล่อนี่ละกะว่า
คนหล่อนี่ละ
โอ้ย หล่อ หล่อส่ำใดมาให้ดูหน้าสิ
เบิดบ้านก็อ้ายละหล่อกว่าหมู่
ไม่ไป ไม่กล้าอะหล่อ
ไปไสมาคะ
มาเอิ้น
เอิ้นไปยัง
เอิ้นไปยังไง
นั่งอย่างเดียวบ่ เฮ็ดหยังอีกบ่
ไปก่อนนั่นตัว
ก่อน
บ่
ไปซะก่อนจังดูตัว จูงเอาแขนเขาตัว เออ ผู้บ่าวผู้สาวกัน
ไกลไหมเนี่ย
รถไฟ
โอ้ สะออนเนาะพี่น้อง คู่จิ้นใหม่ <laughs> น้องมินกับไอ้ทิดยักษ์ คู่รักแห่งปีบ่นี่
โอ้ย ไอ้ยักษ์จะพาไปไหนเนาะวันนี้นี่
ไปไสเนาะ สิทำท่าหลับตาไว้เด้อ
โอ้ย สถานที่พร้อมเลย ตายแล้ว
บัดนี้
นี่บ่ มองเล่นน่ะ
เล่น
โอ้ย เฮ็ดอีหยังกันบัดนี้
นั่ง
จำมูมีมูมน หักคอคนใจหนานกกด
เอิ้นเขามาแล้วเฮ็ดหยังบัดนี้
ฮะ
เอิ้นเขามาแล้วสิเฮ็ดหยัง
เออ มานั่ง
เจ้าบ่ได้มาหลายมื้อแม่นบ่
แม่น
คิดฮอดเขาบ่ล่ะ
ฮะ
คิดฮอดเขาบ่
อยากเจอ
คิดฮอดอยู่
เอาก็หันหน้าไปหาเขานะ อ้ายคิดฮอดเด้อ ก็ว่า
อายผู้สาว
มันสิอายเขาคัก เขาละบ่มีผู้ซอย
พูดกับมิ้นต้องพูดไทยนะ
พูดได้ไหม
ถ้าไม่พูดไทยมิ้น
ไทย
ไม่ได้นะ
พูดไทย
พูดบ่เป็น
พูดบ่เป็น พูดไทยกับมิ้นเด้ มิ้นมาเพิ่งมาจากกรุงเทพฯด้วยนี่
เว้าได้บ่
ฮะ
เว้าได้บ่
ได้เยอะ
เออเอาเว้าดูเหนื่อยไหม
เมียไหม
เหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ค่ะ
มันขนาดเมีย
ค่ะ ไม่ทันได้เมื่อยเท่าไหร่ สนุกดีค่ะ
สนุกดี
ค่ะ
เอาก็บอกให้เห็น
อันนี้พูดไทยแล้วบ่นี่
เออใช่
พูดไทยแล้ว พูดไทยแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวจะตั้งใจฟังพี่ยักษ์พูดนะ
เขามาเลยสิพาเขามาเฮ็ดหยังล่ะ
เออ
ส่วนเขามานอนเด่นป่า
เอาจำมูมีมูมนจำมูมีมูมน
จำให้ถึกหมองเด้อเรียนบ่เป็นเด้อนะ
กล้าจำแล้วเนาะ
ตายตายหายใจน้อยหายใจใหญ่
ไอ้ยักษ์อายเด้อายสาวมิ้นเด้
อืม
ไม่ต้องอายสาวมิ้นดอก
อายอยู่หว่า
บ่
บ่อาย
ก็อายดอกแต่ไม่กล้าเบิ่งหน้าสาวมิ้นเลย
อืมบ่กล้าเบิ่งหน้าพุ่นน่ะ หายใจน้อย
เมีย
เมื่อยเมื่อยอีหยังเขาน่ะเมื่อยน่ะ
โรคหัวใจกำเริบแล้วบ่บะเหนียว
โอ้ย
เดี๋ยววันนี้มีฉากตกน้ำไหมวันนี้
ไม่มี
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 ไม่เอาแล้ว พอแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
ได้ดอกบัวดอกเดียวเอง
ดอกบัว
วันนี้จะให้ดอกอะไรน้องมิ้น
ไม่มีไม่มีสาหร่าย
วันนี้จะให้ดอกอะไรมิ้น แต่ดอกทองไม่เอานะ
ให้จักดอกให้จักดอก
ดอกเดียว
โอ้ยดอกเดียวเขาไม่อยากได้ดอกเขาอยากได้หลายๆดอก
เออแต่ละดอก
แม่น
อะไรดอกได้ไหม
เฮ็ดอีหยังได้แน่
อ่ะ
เฮ็ดอีหยังเขาได้แน่
มันก็ได้เว้ย
ก็ได้เบิดโอ้ตาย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 ก็ได้เบิดว่าซั่น
กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินกับอีหยังเมื่อเช้านี่
ปลา
ปลาอะไรปลาโหลดเหรอ
ปลาคอ
ปลาอีหยัง
ปลาอันขาว
ปลาขาว
ปลาขาว
แม่ใครบ่
ไม่ใคร
ระหว่างปลาเขากับน้องมินได้เขากัน
ยังนิ่งแล้วค่ะ
ลองจับเบิ่งดูผิวเขาหนุ่มบ่
มักอยู่บ่
ยุ่มอยู่
หนุ่มอยู่
แน่นดีปัญญัง
แน่น
แน่นไหม
แน่น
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 ให้ FC จับด้วยไหม
FC
ให้ FC จับบ่
จับ
ให้จับด้วยบ่ห่วงบ่
บ่
เอออยากสิบ่ห่วงน้องมินบ่
สิบ่ห่วงเขาบ่
บ่หวนดอก
อืม
อยากเป็นตาฮักตาฮักเนาะอยากนี่เนาะ
น้องมินเมื่อยด้วยน่ะ
ต้องนวดแล้วล่ะ
เออ เจ้ากระยับขึ้นไปพูดแล้วกันน้องมินเอาขาพาดขาเจ้า เออ
นวดให้หน่อย
ขาผาดเลยมินขาผาดขาแล้วเลย
ได้เรื่องได้เรื่อง สงสารเว้ยขาอยากนิดเดียวเองพี่น้อง
รับน้ำหนักขาน้องมินไหวบ่วะติ มื้อนี้เพิ่นพาผู้สาวมาเล่นป่าโอ้ยก็บ่เกรงใจพี่อายเพิ่นแน่เนาะ
อ่ะ
บ่เกรงใจ
ยาย
โอ้พี่อาย
พี่อายเพิ่น
เอออยู่
อยู่หั่นน่ะ
แล้วบ่อยู่ แล้วอยู่ไส
อยู่กับคอม
อยู่กับคอม ไปเฮ็ดหยังอยู่กับคอม
นางเอง
<laughs>
คุยสาว วันนี้พี่อ้ายเอาผู้สาวมาด้วย
เออ พี่อายเอาผู้สาวมานำบ่
เอามา
ผู้สาวบ่มา
บ่มาวะ
ไม่วันนี้เมียไม่มาเลยเอาผู้สาวมาแทน
เมียก็บ่มา
เมียไม่มาเลยเอาผู้สาวมาแทน
เอาก็อยู่บ้านล่ะ
อย่าบอกยายฝนเด้อ <laughs>
ความลับนี่ต้องปิดปากด้วยเงิน200ถ้าผู้ใดมีความลับ
ต้องจ้างปิดปาก
น้อยอยากเนาะจ้างค่าจ้างปิดปากอย่างเดียว บ่บีบแขนให้เขาได้วะ
เอาพี่
บีบขึ้นไปตัวบีบขึ้นไปตัวเออโอ
แขนเด้อบ่แม่น้นมเด้อ
ย บีบขึ้นไปมัน มีความสุขเนาะแม่นทิดยักษ์นี่แหละพี่น้องเอ้ย
แขนก็เมื่อย โอ้ยนมก็เมื่อยบ่นี้เฮ็ดได้บ่นี้
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ว้าย
กล้าบ่น่ะ กล้าถามเขาว่าให้เขาให้กล้านวดบ่
การหมายว่า
เฮ้ยบอกกล้าให้นวดแล้ว แต่มิ้นไม่เคยมีผัวสักทีเด้
เออบัดนี้ เฮ็ดจังไดเป็นผัวเขาได้บ่
เป็นอยู่บ่
เป็นได้
เขาสิให้เป็นคู่จิ้นเด้ เวลามาทำงานนี่จะเป็นคู่จิ้นกันเด้ คู่จิ้นนี่ก็ต้องซอยเหลือกันเด้
อ่ะ
คู่จิ้นน่ะ
ต้องคอยใส่เสื้อผ้าช่วยเด้
เออ ต้องคอยใส่เสื้อผ้า
ว่าเสื้อผ้า
ส่งในเสื้อในก็ต้องคอยใส่ให้เขาเด้
เออใส่
ใส่ซิปข้างหลังให้หน่อยอะไรเงี้ย
ใส่ซิป
เออ รูดซิป
เอออายักทำได้ปะล่ะ
ได้
ได้โอ้เฮ็ดได้อยู่
ถึงว่าไม่ถนัดใส่ครับถนัดถอด
<laughs>
<laughs>
ได้หมดไวอยาก
ได้เบิด
ใส่เบิร์ดอายักเก่งเด้อ
คักคักคัก ฝ่ายสนับสนุนก็แม่น FC เฮานี่แหล้วเนาะได้เบิ่งคลิปน้องมินกับทิดยักษ์พอได้มีความสุขเนาะพี่น้อง
แม่น
พอให้ไอ้ยักษ์ได้ มีบทบาทการแสดงแล้วก็ให้เราได้ฝึก การแสดง แล้วสิได้เว้าเก่งขึ้นตัว หุ่นไอ้ยักษ์ผู้สาวอ้อยด้วยนะ
มีแต่คนบอกว่าอยู่ในกล้องโอ้ยน้องมิ้นทำไมตัวใหญ่ใหญ่อ้วนอ้วน บอก FC มาดูตัวจริงเด้อพี่ยักษ์บอกหน่อยเร็ว
บอกว่าเบิ่งตัวจริง
อ่ะ
บอก FC
หุ่นน่ารัก
FC
มาดูตัวจริง
มาเบิ่งตัวจริงเด้อ
เป็นไง
มา
งามงาม คันบ่งามไอ้ยักษ์บ่มักเด้อพี่น้องขอบอก
<laughs>
ต้องมาเบิ่งเนาะไอ้ยักษ์เรามักเด้
ตัวจริงงามงามทั้งงามทั้งขาว
สาวมิน
บอก FC แล้ว
ฮะ
บอก FC มาดูตัวจริง
มาโตจริง
ตัวจริงขาวไหม
มาตัวจริง
งามงามขาวขาว
ตัวจริงขาวไหม
ขาวบ่ตัวจริง
ตัวจริง ขาว
ขาวจนพูนติ
พื้น
ถึกสเปคไอ้ยักษ์เลย น้องมิน
วันนี้ไล่ยุงให้มิ้นด้วยเด้อ
มื้อนี้ถ้าตบยุงให้เขาเด้อ
อากาศครึ้มๆเนี่ยยุงเยอะนะเนี่ย
ขาว
เออ
ต้องไล่ยุงให้มิ้นดูไล่ยุง
เอาส่วนเขามาแล้วบ่เฮ็ดหยัง
ไม่ <laughs> มันหวัด
ชวนมานวด
โอ้มานวดซื่อ
นวดผ่อนคลาย
มันคาย
ๆเฮ็ดหยังบ่ได้ โอ้ คิดไว้ตั้งว่าหลายอย่างเนาะ คนไทยก็ได้ว่ามันสิเฮ็ดอีหลี อุตส่าห์ท่าเบิ่งเว้ย
หวาย <laughs>
หัวเฮ็ดหยัง
เห็น ผู้สาวแล้วเขินแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้ว
แดดส่องแล้วบัดนี้ <laughs> แดดไล่แล้วโอ้ยพี่น้อง
ก็ ใจ
แดดออก
สรุปว่าบ่ได้เบิ่งซ้ำจักพามาอีหยังบุนี่
ว่าได้เบิ่งว่าได้เฮ็ดหยังกันเลย
เอ๋จ้า
เออ ไปส่งเขาทำไมบัดนี้
ไป
โอ้สาดน้ำเด้อ
เอาหมอนมา
ปุ่น ไอ้ยักษ์กระจอบเบิ่งแต่แนวเดียวเขาเล่นฝุ่นฝุ่นจนสิดมดากเขาเนาะ เอาบายบายพี่น้องบัดนี้
บ๊ายบาย
ไปทำงานกันเด้อครับ
ทำงานกันนะครับ
หุ่นผู้ใหญ่บ้านยืนจึ้งอยู่หุ่น
ไปเคลียร์ผู้ใหญ่บ้านก่อนนะคะ
<laughs>
รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ
ค่ะพี่น้อง
ฝากด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม
<laughs>
น้องหมิ่นกับไอทียักษ์ คู่จินใหม่ หุ่นอู้ยสะอ่อนดากน้องเมียเนาะ พัดตรงเลงตรงเลงอยู่
ผู้ใหญ่ทำอะไรเนาะ โอ้ยไปกินทำไมขี้
คู่สั้นคู่จิน
กินดิด
จิดิด โอ้เอื่อมพร้อม เอาไว้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ